ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อันนี้ก็สิมาอยู่กับเกษตรมือใหม่เนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่งทดลองเฮ็ดปีนี้ปีแรกเนาะค่ะ นี่ค่ะ มัน5 เดือนนะคะก็สิประมาณนี้เด้อค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้สิลองพาไปขุดเบิ่งนะคะว่า5 เดือนเนี่ยหัวสีซ้ำใดเนาะค่ะ นี่นะคะ อันนี้มัน4 เดือนเด้อค่ะ 4 เดือนกว่าๆค่ะ 4 เดือนกับอีกประมาณ20มื้อเด้อค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้สิลองมาขุดเบิ่งเด้อค่ะว่าหัวเพิ่นสิใหญ่ปานใดเนาะค่ะ เพราะว่าดินเริ่มแตกแล้ว ลองเบิ่งหัวเพิ่นก่อนเด้อค่ะ อันนี้4 เดือน 4 เดือนก็20มื้อกว่าๆนี่แหละค่ะ ลองขุดก่อนเนาะ หัวเพิ่นสิใหญ่ปานใด เพราะว่าอันนี้ใส่แตะปุ๋ยน้ำอย่างเดียวเลยค่ะ ฉีดแตะปุ๋ยทางใบอย่างเดียวเลย ฉีดสองสูตรเลยค่ะ สูตรตาหาดาวกับสูตรไอจัมโบ้ระเบิดหัวนะคะ ก็ดินก็เริ่มแตกแล้วเด้อค่ะ ดินก็แตกแน่จักหน่อยหนึง <coughs> ดินเริ่มแตกแล้วแห้งเด้อค่ะ 4 เดือนกับอีกประมาณ20กว่ามื้อนี่แหละค่ะ แขกดำค่ะ อันนี้พันธุ์แขกดำ นี่เด้อค่ะสิเอามาเปรียบเทียบให้เบิ่งเนาะ มันขุดได้ซ้ำนี่ดินมันแข็ง ก็น้อยกว่า ลางหัวก็น้อยกว่ากระป๋องกาแฟค่ะลางหัวก็ใหญ่กว่าจักหน่อยหนึงเนาะค่ะ